ขวานบ้าน สิบเอ็ด ยังน่าเล่นหรือไม่ เดี๋ยวเรามาคำตอบกันท่านที่ใช้ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบาย สามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลย เราจะต้องใช้ฐานแคนด้วยนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้เก็บสามดาวได้ง่ายยิ่งขึ้น เราสามารถที่จะเปลี่ยนเครื่องจักรได้นะครับ จากโรงทหารเป็นเครื่องยิงลูกไฟ โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เจอบ้านอีกแล้วนะครับ บ้านที่เราจะโจมตีกันนะครับ โดยมาถึงนะครับให้หามุมที่จะเข้าเลยนะครับ ว่าจะเข้ามุมไหนนะครับ ซึ่งแก้วมองว่าบ้านหลังนี้นะครับ มันเป็นบ้านต่อต้านสองดาวนะครับผู้ชมอาจจะเข้าด้านขวาบน เพื่อที่จะเก็บบ้านก่อนก็ได้นะครับ แก้วไม่ค่อยได้เน้นที่จะเข้าที่บ้านครับ ฉะนั้นแก้วจะเข้าที่ป้อมอินซีนครับ ด้านด้านซ้ายนะครับ โดยเราจะใช้เป็นปูเดนวองครับ เราปล่อยปูเดนลงไปด้านซ้าย อย่าลืมปรับปูเดนเป็นภาพพื้นดินก่อนนะครับ แล้วใช้นางฟ้าลงไป ปูเดนจะโจมตีโซนนี้นะครับ แล้วก็จะพังลงไป เราจะใช้ปูเดนบอลครับ ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ เวลาเหลือสองนาทีปุ๊บ เราจะต้องลงฐานแล้วนะครับ หรือว่าเราเห็นว่าบริเวณนี้เนี่ยมันพังตัดทางได้แล้วนะครับ ก็ลงได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอช้านะครับ เดี๋ยวเราไม่ทันเวลา โอเค ประมาณนี้นี่ก็เริ่มตัดทางได้แล้วนะครับ ฉะนั้นแก้วจะเข้านะครับ โดยเราจะมาอีกด้านหนึ่งครับ ปูเดนอยู่ด้านซ้าย เรามาด้านขวานะครับ เราปล่อยคิงลงไป เราปล่อยลงฐานลงไปนะครับ แล้วปล่อยแม่มดลงไป จากนั้นครับเราจะเข้านะครับ โดยเราจะใช้ระเบิดลงไปนะครับ ซึ่งแก้วจะปล่อยไปตัวหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยไปหมดเลย เพื่อที่จะเปิดกำแพงนั่นเอง เปิดได้ไหมอ่ะ ไม่ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เราปล่อยโกแข็งลงไป เราปล่อยควีนไปที่ปูเดนนะครับ ปล่อยขวานไปที่ปูเดน แล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับ โอเค เราใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับ เดี๋ยวแก้วใช้กระโดดลงไปตรงนี้ก่อนเลย เราแช่ไปที่ป้อมอินทรีสารวานครับ แล้วก็จะโจมตีด้านในนะครับ โดยขวานไปด้านบน เราใช้กระโดดลงไปเพิ่มครับ ปล่อยน้ำยาเพิ่มเลือดลงไปนะครับ ใช้น้ำยาบ้าไปตรงกลาง ใช้ skill คัมภีร์มาตักปูเดนเลยนะครับ แล้วก็จะใช้น้ำยาบ้าครับลงไปด้านบนได้ไหม โอเค คือยาบ้าเนี่ยเราใช้ได้สองแบบนะครับ คือเราจะใช้กับทหารหลักก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้กับขวานก็ได้ เพราะว่าถ้าเราใช้ที่นางฟ้าครับ นางฟ้าจะเยียวยาได้แรงขึ้น และทางเรานะครับจะเป็นอมตะเลยนะครับ มันจะไม่ถูกโจมตี หรือว่าเลือดมันจะไม่ลดนั่นเอง ก็สามารถที่จะใช้น้ำยาบ้าไปกับขวานได้นั่นเอง เราใช้มาริทูดานครับ แล้วก็จะปล่อยพ่อมดไปด้านบน ปล่อยธนูไปด้านขวาครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีโจมตีง่ายๆนะครับที่แก้วนำมาฝากกันนะครับกับการใช้สูตรขวาน เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ แล้วไปสรุปกันนะครับว่าขวานบ้าน สิบเอ็ด ยังน่าเล่นอยู่ไหม มาชมมาที่สองตอนครับเราเจอบ้านเดินบนครับชมอาจจะคิดว่าชั้นสุดนี้นะครับมันเล่นเล่นยากครับเดี๋ยวแก้วจะเข้านะครับโดยแก้วจะบอกครับว่าโซนไหนที่เราจะไม่ค่อยเข้านะครับเราจะไม่เข้าที่คิงนะเพราะว่ามันเข้ายาก แล้วก็ตรงนี้นะครับมันอาจจะมี X-Bow สองป้อมนะครับฉะนั้นถ้าเราจะเข้านะครับแก้วมองว่าเราเข้าด้านซ้ายเหมือนเดิมก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนแนวนะครับเป็น อ่ะแก้วจะลองไปด้านล่างเลยนะครับแล้วก็ ลองเปลี่ยน เปลี่ยนฝั่งดูเนาะใช้นางฟ้าลงไปนะครับผู้ชมอาจจะใช้น้ำยาบ้าให้กับปูเดนก็ได้นะครับเพื่อที่จะโจมตีได้แรงขึ้นนะครับหรือว่าถ้าชมเจอป้อม X-Bow ครับมันยิงมาที่ปูวอร์เดนและเลือดของปูเนี่ยคิดว่าไม่ไหวนะครับสามารถที่จะปล่อยน้ำยาบ้าลงไปได้นะครับไม่ต้องงกเนาะถ้าเรางกครับเราอาจจะพลาดได้ แล้วก็รอดูปูวอร์เดนนะครับจะเข้าไปด้านซ้ายแล้วก็จะขึ้นไปด้านบนนั่นเองซึ่งเราจะเข้าไปนะครับเราอาจจะเจอกับป้อม X-Bow ครับแต่เราต้องโจมตีโซนนี้พังไปหมดเลยนะครับรวมถึงที่เก็บทองคำที่เก็บน้ำม่วงด้วยนะครับไม่เช่นนั้น เราจะเดินบนเองจากนั้นครับแก้วจะตัดทางด้านขวาครับโดยแก้วจะใช้ระเบิดนะครับลงไป ตรงนี้เลยนะครับและแก้วปล่อยคิงปล่อยโรงทหารปล่อยแม่มดลงไปนะครับเพื่อที่จะเข้าไปด้านขวานั่นเองชมจะเห็นว่าเราจะตัดทางด้านซ้ายด้านขวาครับตอนนี้ป้อมมอต้าจะพังลงไปนะครับเราก็จะตัดทางได้หน่อยนึงแล้วนะครับเดี๋ยวแก้วรอให้ ที่เก็บ ทองคำนะครับมันพังลงไปแก้วจะปล่อยกระโดดเข้าไปนะครับด้านใน คิงก็จะเข้าไปนะครับคิงตัดทางได้ดีเลย เราใช้กระโดดนะครับลงไปหนึ่งขวดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะใช้ฐานเข้าไปนะครับแก้วใช้มาลิกทูดา รอปูเรียนแป๊บนึงนะครับรอปล่อย โกแข็งลงไปนะครับแล้วก็ใช้ควีนลงไปใกล้ๆปูเดนครับเดินปูเดนมาปล่อยขวานลงไปนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าไปด้านในไหมอาจจะไปด้านซ้ายนะครับอาจจะไปด้านซ้าย โอเคขวานไปด้านซ้ายนะครับฉะนั้นเราใช้กระโดดลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้น้ำยาบ้าลงไปหนึ่งขวดเลยนะครับเพื่อที่จะไหลต่อไปเนาะ ต่อไปนะครับ ปูเดนไม่มานะครับเราต้องใช้เพิ่มเลือดไปที่ขวานก่อนเลย แล้วก็น้ำยาบ้านครับเราจะใช้กับนางฟ้านะครับให้เยียวยาควีนนั่นเองเราแช่ไปหนึ่งทีนะครับตอนนี้ไปไม่เป็นไปตามแผนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแก้วจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงนะครับโดยเราจะต้องเก็บสามดาวให้ได้นะครับแก้วใช้ skill คัมภีร์มตะเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปแต่ขวานครับมันออกมันเดินวนจริงๆเลยนะครับบ้านนี้เป็นบ้านเดินวนนะครับก็ทำให้ทางเรานะครับเดินวนเลย เราทำการใช้ยาแช่ยาพิษลงไปนะครับแก้วหนึ่งปล่อยบอลลูนลงไปนะแก้วปล่อยบอลลูนไปด้านบนนะครับแล้วก็ใช้พ่อมดลงไปนะครับธนูลงไปโอเคด้านในนะครับขวานเข้าไป เอาขวานอยู่ด้านบนนะครับแต่ว่าควีนเข้าไปนะครับเข้าไปที่ควีน แล้วก็จะโจมตีนะครับปรากฏว่าจะได้สามดาวไหมเราสามารถที่จะใช้ skill หายตัวได้นะครับแล้วขวานพยายามครับที่จะเข้ามานะครับก็โจมตีกำแพงควีนซัดเข้าไปนะครับด้านในเราเหลือไม่มากนะครับแต่ว่าด้านมุมมีไหม ด้านมุมมือด้านซ้ายนะครับซึ่งธนูธนูโจมตีอยู่นะครับแล้วขวานก็จะเข้าไปเราได้มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับขวานจะเข้าไปนะครับมาดูกันว่าเราจะได้สามดาวไหมสามดาวทำได้หรือเปล่านะครับขวานกำลังวิ่งไปนะครับแล้วก็จะฟันโอเค เกือบไม่ทันเวลานะครับบ้านนี้ก็อาจจะยากหน่อยนะครับคุณผู้ชมต้องตัดทางให้ดีนะครับถ้าเจอบ้านเดินบนนะครับต้องตัดทางซ้ายขวาให้มั่นใจนะครับไม่เหมือนแก้วตานี้นะตอนนี้แก้วตัดทางได้ไม่ดีนะครับทำให้ทหารนะครับเดินวนรอบบ้านเลย แต่เราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นั่นเอง มาชมหมายสุดท้ายกันต่อนะครับโดยเราเจอบ้านนี้นะครับก็จะเป็นบ้านที่สวยงามเลยนะครับเราจะเข้ายังไงดีก็เหมือนเดิมเลยนะครับเราต้องตัดทางด้านซ้ายด้านขวานะครับแก้มองว่าเราตัดทางครับซึ่งเครื่องกวาดอากาศปรับไปด้านซ้ายกับด้านล่างครับฉะนั้นเราอาจจะใช้ปูเดนครับลงไป แก้วมองว่าเราใช้ปูเดนลงไปด้านขวาได้นะครับเพราะเราจะได้ตัดโซนนี้นั่นเองแก้วปล่อยปูเดนลงไปนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปก็จะเป็นปูเดน walk นั่นเองปูเดนก็จะ walk ครับถามว่าทำไมเราถึงไม่ใช้ Queen Charge Queen walk ครับเพราะปูเดนครับเวลาโจมตีเนี่ยแล้วโจมตีเสร็จแล้วนะครับพอเราจะดึงเข้าไปรวมกลุ่มนะครับปูเดนจะเข้าไปใกล้ๆทหารที่มีความจุเยอะนั่นเองอย่างเช่น Queen ครับหรือว่าขวานเยอะๆนะครับก็จะเข้าไปซึ่งต่างจากแตกต่างจาก Queen ครับ Queen เนี่ยเราอาจจะเดายากครับว่ามันจะไปด้านบนด้านล่างครับทำให้เราอาจจะวางแผนเข้าแล้วมันผิดทางนั่นเองผู้เล่นก็เลยนิยมที่จะใช้ปูเดนบอลครับและมันก็โจมตีได้ระยะไกลนะครับสามารถที่จะตอดด้านริมได้ดีเลยและไม่จำเป็นต้องใช้ระเบิดเปิดกำแพงนั่นเอง โอเคประมาณนี้นะครับแก้วปล่อยคิงไปด้านบนปล่อยลงฐานลงไปนะครับแล้วก็ใช้แม่มดลงไปเราสามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับซึ่งแก้วมองว่าแก้วจะใช้ระเบิดนะครับลงไปตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเปิดกำแพงและปล่อยโกแข็งควีน แล้วก็ขวานครับลงไป เราใช้บอลลูนครับตอนที่แล้วเราลืมปล่อยบอลลูนไปเนาะก็จะเข้าไปนะครับเราใช้กระโดดลงไปหนึ่งขวด แล้วก็จะเข้าไปกันครับขวานจะเข้าไป เราแช่ไปที่ป้อม เอ็กโบ ป้อมลาวาเลยนะครับเราใช้เพิ่มเลือดลงไป แล้วก็ใช้ skill คัมภีร์มาตักปูเดนเลยครับจากนั้นก็จะใช้น้ำยาบ้านลงไป แช่ไปที่เสาลาวาเลยนะครับที่อยู่ด้านในเราใช้กระโดดลงไปด้านล่างครับก็จะไหลไปตามทางนั่นเองเห็นไหมครับว่าสุดนี้ <laughs> ถ้าเจอบ้านที่กำแพงเนี่ยมันแบ่งมาเป็นบล็อกๆแล้วนะครับไม่ใช่บ้านเดินบนเนี่ยตีได้ดีเลยนะครับเพราะว่าขวานมันจะเข้าไปด้านในแล้วเราก็ใช้กระโดดเนี่ยเข้าไปนำทางครับมันก็จะไปยังตำแหน่งที่เราต้องการนั่นเอง นี่ก็เป็นสูตรที่โอเคเลยนะครับที่แก้วแนะนำนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่า ความคิดแก้วนะครับ แก้วคิดว่าขวานยังน่าเล่นอยู่ไหมครับ ก็จากที่ได้ตีสามตานะครับ เราตีพลาดบ้างอะไรบ้างครับ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ครับ เราได้สามดาวหมดเลยนะครับ ฉะนั้นคำตอบของแก้วคือ ขวานยังน่าเล่นอยู่นะครับ ยังไงท่านผู้ชมจะเล่นครับ ลองเอาไปฝึกซ้อมครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเครื่องจักรจากลงทหารครับ ไปเป็นเครื่องยิงลูกไฟก็ได้ครับ จะสนุกไปอีกแบบเลย ก็สามารถที่จะไปฝึกซ้อมกันได้ครับ แล้วก็ถ้ามั่นใจครับ ก็หยิบสูตรนี้เอาไปใช้ในวอลและหวังว่าผู้ชมนะครับจะไม่พลาดสามดาวนั่นเอง แก้วขอใช้ skill มาริโทดานะครับ แล้วก็ใช้ skill หายตัว เราก็จะเก็บสามดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม หากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้ว สามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม ขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอด ขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest. So we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.